สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแขนเข้ารูปกัน แขนที่มีเกล็ดศอกนะ เพื่อนๆอาจจะ เคยเห็น ส่วนใหญ่ก็ เป็นแขนเสื้อไทยเนาะ เสื้อผ้าไหมหรือพวก ชุดลูกไม้นะ ที่เป็นเจ้าสาวหรือ เป็นชุดลูกไม้ที่มีแขนยาวทั้งหลายก็ สร้างแบบนี้ได้นะคะ ทีนี้อันนี้เราอยากเพิ่มเติมเพราะว่ามันสำคัญนิดนึง การสร้างเสื้อที่เป็นแขน เวลาเรา เสื้อที่เป็นตัวเสื้อเข้ารูปนะ เวลาเราวัดแขนมาเนี่ยต้องวัดวงแขนให้มันแบบพอดีนะ เวลาสร้างเข้าแขนเนี่ย วงแขนจะต้องชิดกับรักแร้มากที่สุดนะ ถึงจะยกแขนได้ดี ยกแขนได้มาก นอกจากเสื้อที่เป็นตัวหลวมนะคะ ถ้าเราอยากให้เสื้อเรายกแขนได้มาก หลายคนเข้าใจผิดนะ คิดว่าการที่จะยกแขนสบายขึ้นคือการคว้านแขนเสื้อให้ลึกลง อันนั้นจะยิ่งทำให้ตึงมากขึ้นนะ ยิ่งวงแขนห่างจากรักแร้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งตึงมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดู เสื้อที่ คนชุดสาหรีที่คนอินเดียใส่กันเนาะ เราอาจจะเคยดูในซีรีส์มาบ้างเนาะ เวลา สาวๆอินเดียเขาเต้นเนี่ย เขายกแขนได้สูงมาก ทั้งๆที่เสื้อของเขาเนี่ย เป็นผ้าไหม ผ้าป่าน ผ้ามัสลิน นั่นไม่ใช่ผ้ายืดเลย แต่ทำไมเวลาเขาทำเสื้อเนี่ย เขาสามารถยกแขนได้สูง เพราะว่าเขาทำวงแขนเสื้อเล็กนะ เล็กพอดีกับแขนของคนที่ใส่เลย ก็จะทำให้ยกได้สูงมากขึ้นนะ อันนี้ สำคัญนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถหาดู ตัวอย่างกันได้เนาะ ตามซีรีส์เนาะ คลิปที่เขาเต้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ก่อนอื่นเราหา ส่วนที่เป็นศอกก่อน ว่าจุดศอกเขาอยู่ตรงไหน อันนี้ทำไมเราใช้เลข 12 วัด เพราะว่าเป็นการวัดตัวของเราเนาะ เพื่อนๆก็ไปย้อนดูคลิปได้ ศอกเราวัดได้ที่ 43 ทีนี้เส้นศอกอยู่ตรงนี้ เราจะทำ เกล็ดศอกนะ ที่เป็นเข้ารูป ทีเนี้ยเพื่อนๆ ถ้าอยากให้เข้ารูปมากๆ พวกเสื้อที่เป็น ผ้าโปร่งหรือลูกไม้ที่มันยืดเนี่ย เราบวก 1 บวก 2 ก็ได้ หรือไม่บวกก็ได้นะ ถ้ามันยืดมากๆ ทีนี้ อันนี้เป็นเส้นเป็นจุด ของศอกนะคะ ทีนี้เราทำเกล็ดเลยค่ะ เกล็ดของเรา วัดจากศอกขึ้นไปนะคะตรงนี้2 เซนเราให้ศอกกว้าง2 เซน2 เซนแล้วแบ่งครึ่ง ทีนี้เราวัด ให้ตรงนี้มันฉากกับ เส้นใต้ท้องแขนนี้นะ ขึ้นมาประมาณ 7-8 เซน เราก็ดูสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ของช่องนี้ แล้วเราตีเป็นเกล็ดศอกเลย ทีนี้เราได้เกล็ดศอกแล้วเรามาดูว่าปลายแขนทำยังไง วัดจากจุดนี้นะจุดปลายแขนขึ้นมาที่ เกล็ดด้านบนเนี่ยว่ามันยาวเท่าไหร่ ทีนี้ได้เท่าไหร่คะ 25.3 อ่ะ เราก็วัดลงมาที่ ใต้เกล็ดนี้ และเอียง ให้ 25.3 ตกเลยเส้นปลายแขนเดิมลงมา1 เซนก็เท่ากับ 24.3 มันจะตกที่เส้นแขนเดิม นะ โดยวัดจากเส้น ปลายด้านล่างของเกล็ดนะ คือจุดศอกนะ ลงมา 25.3 ต่ำลงมาจาก เส้นปลายแขนเดิม1 เซน แล้วเราลากมา อันนี้เราใช้สีน้ำเงินนะ จะได้เห็นชัดเราลากมาเลย ทีนี้ตรงนี้ของเราเท่าไหร่19เราก็ ลากให้ไปตกที่เส้นเดิมเนี่ยค่ะ เส้นปลายแขนเดิม เราวัดจากจุดนี้จุด แขนที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ให้19 19มาจากตรงนี้นะคะปลายแขนเดิมความกว้างของปลายแขนเดิม ตกที่เส้น ปลายแขนเดิมตรงนี้ แล้วเราลากเลย จากนั้นเรา ลากเส้น ใต้ท้องแขนเลย เราใช้ไม้โค้งสะโพกช่วยนะ ให้มันผ่าน3จุด จุดแรกก็คือจุด เส้น รอบต้นแขน ผ่านจุดศอกและให้มาตกที่ เส้นรอบปลายแขน แบบนี้ค่ะ เราเสร็จแล้ว หัวแขนนี่ก็จะอยู่ที่เดิมนะคะเพื่อนๆเราใช้หัวแขนเดิม แล้วก็เส้นสีน้ำเงินนี้ก็จะเป็น เส้น ที่เป็นแขนเข้ารูป และแขนที่เป็นแขน ทรงกระบอกของเราก็ยังคงอยู่ อันนี้เป็น แขนเข้ารูป ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจที่มาที่ไปตรงไหนเนี่ย สามารถย้อนดู คลิปเรื่องปัญหาของแขนได้นะคะ เดี๋ยวเรามีลิงก์ไว้ให้ด้วย แล้วก็มีลิงก์สำหรับ แขนการสร้างแขนเบื้องต้นไว้ให้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ